ปาด
มันจอดคือเต็ม
อันนี้อันนี้คุ้มไหมเนี่ย
<laughs> เป็นเป็นพื้นที่ของครูบิวหรือเปล่าตรงนี้นะก็เป็นของครูบิวแหละ
ปาด
หมู
นัตตี้ มันของมันเขาเรียนมันของห้องมั้งหน่อยเป็นของโรงเรียนบอ
หรือเขาแอบซ้อมแบบเนียนๆว่าเป็นของโรงเรียนแต่ว่าเขาทำให้เราเลยไหม
มันเราจะเข้าอยู่ในนั้นยังไงอ่ะในในละครยังไง จริงเหรอ ของเข้าป่ะนี่ ปาด อ๋อหมอลำนั่นเหรอ ปาด ปาดพี่น้องคนลูก คอยคนลูกทีมนี่ คอยคนลูกพี่น้อง อีดีบอกบอยเบนอีดีบอก คุยกับคนลูกพี่น้อง ปาด คนลุกมาก ปาด ปาด เวอร์มาก อลังการงานสร้างมาก ขอร้อง เบนปากมูให้แน่ ปาด ตอบก็ได้พี่น้อง โอ้โห แอบดูได้ไหมนี่ แอบดูได้ไหมแอบดูได้ไหม มันเวอร์จังอ่ะ
แอบแอบดูได้นิดเดียว
ฉากใหม่เหรอ
ฉากใหม่ครับแอบดูได้นิดเดียวพอ
เฮ้ยบอสทำ spoil นะ
ห้าม spoil นะครับ
จริงๆจริงๆมีอีกนะครับ
บอสดูข้างหลังใส่ไม่หมดเพราะเวที
คุยมันเวอร์มากปีหน้าปีหน้าครูครูทำโชว์ให้หน่อยสิ ปีหน้าทำโชว์ให้หน่อย ปาด
ตรงคนออกตรงไหนครับ
อันนี้เวอร์จริง อันนี้เวอร์จริงไม่อิงนิยายเวอร์มาก เต็มสิบมากพี่น้อง ให้ดูนิดเดียว สวัสดีครับเอ้านึกว่าใคร ป้าพี่น้อง ทั้งขนทั้งฉากมาให้ก็มาล่ำมูบัดนี้พี่น้อง ติดตามเด้อมือนี่ ช็อกโกแลตตีปากบอก ไอศครีม ครับพี่น้อง ไปแล้วนะครับอุ๊ยอลังการมากเลย แอบพามาแวะดูเลย โอ้ยดูดูทีมนี้ก็คุ้มแล้ว ร้อยยี่สิบเก้าบาทคุ้มนี่ก็คือทีมแล้ว แล้วฉากใหม่เลยนี่ ป้าพี่น้องไปจ้ะ เป็นฉากเป็นหยังเป็นหมอลำเป็นหยังอะพี่น้อง เป็นฉากถ้าฉากกันไปแล้วแปดสิบห้าคะแนน แบบเป็น บอสถ้าฉากกันไปแล้วแปดสิบห้าคะแนนแล้วแล้วนั่นกลุ่มใครอะตรงนู้นอะนักเรียนบ่ อันนั้นกับแม่นเฮ้าบ้าน ป๊าด รอบนี้คือไม่มีใครยอมใครทุกคนไม่มีใครยอมใครเลย เรียกว่าอันนั้นเราไปเห็นโชว์มาล่ำเปลี่ยนบ้างเป็นเฮดโชว์มาล่ำเลย กำไรของคนดูเนี่ยกำไรของวันนี้คือของคนดู มีเตียงละ มีเตียงพร้อมพี่น้อง ให้เบิ่งชุดก่อนเนาะ นี่ให้เบิ่งชุด พาการเตรียมงานงานพรุ่งนี้เนี่ย การเตรียมงานคือเวอร์มากแต่ละทีม A B C D A B C D ป๊าฝั่งนี้ก็ไม่ยอมแพ้เด้อ เฮ้ย อะไรน่ะ เฮ้ย มึงก็อืม อันนี้ของเราไหมนี่อันนี้ของทีมเราไหม จริงเหรออันนี้เหรอที่คือจะกิ้งกิ้งอ่ะ แล้วถ้ามันทับคอไอ้พวกเธอล่ะ ไม่ถ้าเกิดทับคอใครจะเป็นยังไงบ้าง ปา เออ กูเห็นเช้าหมอลำไหมนี่อีสานนครศรีไหมนี่ ไม่เห็นคนทำโชว์ปีหน้าแล้ว แล้วก็ทำฉากสวยด้วยนะเนี่ย
ใช่พ่อ
ฉากโตเกียว
เขาระบายเอาเป็นไม้อัด
มัน
ประหยัดงบมากสุดยอด
หมอมีการแซะเขาบอผ่านไรสดเนาะ เขาก็ไม่ได้มีเหล็กมีอะไรหมุนติ้วติ้วเนาะ มันทับคอสู่เด้อ ครู ครูบี้ จะมีการเหล็กทับคอไหมน่ะ
มันจะมีบ้ากว่านี้
เสียงดีดี
ซื้อบัตรซื้อบัตรเขา
เสียงหน้าเสียงหลังดีดีพี่น้อง
มันมีนั่นมีนั่นมีนี่
คนดูได้กำไรครั้งด้วยรอบนี้น่ะ ฝั่งนั้นเขาก็เอาชงเอาฉากมาเนาะ นึกว่านึกว่าอีสานนครศรี
ขนล่วงแต่บัดนี้
ฮะ
คือพ่อยังคืองานยังขนล่วงแต่บัดนี้
ครูก็เอา เอาไฟไปจุดใส่คนเขาสิมันไหม้หมด ผู้ชายไม่มีเป็นคนใช้ โอ้ละนอหัว ได้แต่ว่าต้องเต้นให้อยู่ข้างล่างนะอันตรายเดี๋ยวลำบากกู้ภัยอีก ป้ารอบนี้คือแบบ วงหมอลำสี่คณะมาปะทะกันนั่นนี่ ป้าพี่น้องผมจะขอแอบเบิ้งเรื่องอันนี้อันนี้ทีมมัน ทีมน้องอาร์ตน้องแม็กนั่นนี่พี่น้อง ทีมอาร์ตแม็กนั่นนี่ เลิศบ่ ทีมอาร์ตแม็กไปนะ ทัชมาฮาหรอหรืออะไรสักอย่าง อันนี้ก็เป็นเตียงเป็นยัง เตียงนอนเตียงยังพี่น้อง โอระนอมอ รำ ดีข่าวว่าดีข่าวว่าแต่งเนื้อแต่งอะไรกันใหม่เลยหรอ
แต่งใหม่หมดเลย เฮ้ยเรา spoil หน่อย spoil เอฟ ซี หน่อยมา spoil เราเทียบเราเทียบขี้เทียบขี้กันเทียบขี้กันเทียบขี้กัน
ผมมีคีย์ด้วยเหรอ
มีคีย์มี
ตามเรื่องเหรอนี่
นี่ถ้าเขารู้แล้วเขาก็จะ
เออ
จะบอกว่ามันมีช่องมันมีช่องคะแนนในลักษณะที่ว่าคะแนนความสามารถพิเศษนั่นไหมครับคะแนนทักษะความสามารถพิเศษนอกจากการร้องเพลงพวกเราก็เลยคิดสร้างสรรค์ในการใส่ อะไรเข้าไปในโชว์ของพวกเราไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรีบ้าง
เอาเอาเถิด
ไม่ไม่
มาหนึ่งสองสาม
เอาเลยติ
เอาเลยเอาเลย
โอ้ย
แต่นับไปหนึ่งก็น่าจะได้มีเสียง อ้าว
หนึ่งสองสาม ก่อนก้าวขึ้นบนเวที ก็มีเรื่องให้คิดมากมาย แต่ต้องกองมั่นไว้ ตรงนั้น ตรงนั้น เพราะอาชีพเรานี้ มีชื่อว่าหมอลำอกสิช้ำน้ำตาสินองก็ต้องกองไว้หลังเวที โอละนอหมอลำโอละนอหมอลำโอละนอ หมอลำโอละนอ หมอ ลำ
ปาด
ไม่มีไม่มีคนทำแน่นอน
ไม่มีคนทำแน่นอน
ผู้ใดสิมาประสานเสียงใส่หมอไลก็มาล้ำเอา
อะคาเปล่าขนาดนี้
พอแฟนแต่งงาน
ภาษาอังกฤษได้หมอลำ
งานฉันเลยโอ้ย
ไม่ใช่เลย โอ้
มันมาจากนี้หรือเปล่าโอเปร่าหมอลำอันนี้นะคล้ายๆกันเลยนะ
ไม่มีคนทำเสียงประสานใส่ลายหมอลำซึ่งทีม A พวกเราทำครับ
ทำครับ
เอา
อาจจะดังก็ได้นะเปี้ยงไปในคืนเดียว
ว้าวโตโตโตเค
ออกรับงาน
โตโตโตเค
ออกรับงานเพลงอะไรนะโอรหมอลำหรอ
เราหมอลำ
เวอร์ชั่น
ช่วงประสานเสียง
ประสานเสียง
เอาภาษาเสียง
ทุกงานต้องประสานเสียง
อย่าลืมเตรียมทิชชู่นะคะพรุ่งนี้ทีมแรกบอกเลยว่ามันสิมีฉากที่แบบว่า
มีเซอร์ไพรส์
ตามจริงโชว์นี้เอาไปออกงานอะไรเอาไปออกงานอย่างไรเนี่ยถ้าเล่นจบอันนี้ดนตรีสดไหม
ดนตรีสดหมดเลยครับ
ดนตรีสดหมดเลยครับ
เอาเป็นเอาไปเปิดเต้ยได้แล้วเนี่ย
ดนตรีสดทั้งหมดเลย
แต่แต่ arrange แต่ arrange ใหม่แล้วเรียบร้อย
ไม่เอาไปเปิดเต้ยได้แล้วเนี่ย
ได้
หมายว่าจบนี้ก็ไปออกวงใหญ่ได้เลย
ชุดแบบอลังการมากๆ
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ในทีม A ด้วย
เขาไปเอาขนมาจากไหนนี่ก็เบิด
เขาก็เตรียมมาจากทีมผู้จัด
ก็ขน น้องถือขนนี่น้องเลยเป็นต้องเป่าอยู่
เหลี่ยมยาบยาบครับช่วงปิดวงผมอยากจะบอกแล้วเหลี่ยมยาบยาบบอกเลย
แนน
เหลี่ยมแบบ
ช่วงเปิดหรือปิด
ช่วง
ปิด
บบอกช่วงปิดเอาช่วงปิด
เออเอา
หามันบอกถือกันมันมีความลับกับกูมัน
ช่วงเปิดก็มีแต่ช่วง
แม่งกอด
ถึงทำตัว
แต่แต่ช่วงเปิดมันจะเป็นลักษณะที่แบบว่าอีกสไตล์หนึ่งแต่ช่วงปิดนี่สิแบบว่าเหลี่ยมยาบยาบ
หยาบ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  ให้ให้สมกับ
กรรมการต้องใส่แว่นตาดำนะครับแสบตา
สมกับรางวัลที่สองบ่
สมสมสมกับรางวัลที่หนึ่งสิบอส
โอเค โอละนอหมอลำ โอละนอหมอลำ พี่น้องโอเคด้วย เดี๋ยวขอขออนุญาต ลงในสดก่อนเจอกันพรุ่งนี้นะครับ วิ บัตรร้อยยี่สิบเก้าเหมือนราคาสามร้อยอยู่นะบางที บัตรร้อยยี่สิบเก้าแต่ดูเหมือนราคาสามร้อยจริงๆเผยงงไปหมด ดูเหมือนราคาสามร้อยสุดๆดูสิทางเข้างาน ดูสิคุณดู คุณดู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  เอาเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนั้นอยู่ พอมาก็รีบมานั่งให้เห็นเลยเนาะ ป้า เนี่ยนะเดี๋ยวไปนึง ไปซองเบิ้งก่อน อี พี นี้คุ้มจริงๆนะอยากให้เข้ามาเยอะๆมากๆเลยเอาดี ป้าดไม่เห็นไหนเห็นหนอดโดนให้ นี่นะครับ แข็งแรงดูนะ พี่อาร์มสู้ๆแพ้อะไรแพ้อะไรจะพี่อาร์มนะนี่ ปามุมข้างดังโด่งมาก ยังไงเนี่ยครูบิวมาแอบดูงานอะไร แล้วฉันไปดู ทีมครูหนูเล็กแหม เอาฉากหมอลงหมอลำอะไรมาไปทุกไปทีบ นี่ พูดอย่างนี้คือมีหนาวแล้วนี่ ก็รอดูแล้วกันพรุ่งนี้ โอเคได้ ได้ ไลฟ์สดไลฟ์สด
หยุดเลยแก
อุ้ยตกใจหมดเลย
อีพยุน มึงทำเสน่ห์ใส่อาโคยใช่ไหม
เปล่านะคะ ควยเข้ามาหาพยูนนะเพราะความสวย
หุย
มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
นี่คือสัตว์สายลับนกอินทรีหัวขาวสายลับโลมาสายลับนกกระทูสายลับลูกหมูสายลับ
เจ้า เจ้าเจ้า วันนี้
ฉันเป็นคนใจบุญสุนทานไม่เคยทำบาป
ขันเจ้าดีคอยนี่สิไปวาย
เสียงคุณคุณนะ
ขันเจ้าเลือดคอยนี่สิกราบลง
แกหนูนอนตรงนี้ได้ยังไง
โอ้โหตอแหลเลยจ้ะ
จากนั้นศรีธนญชัยได้ยกมือไหว้ขออัญมณีสีเขียวหรือว่า Time Stone จากพญาครุฑแต่พญาครุฑไม่ยอมยกให้ศรีธนญชัยจึงกล่าวต่อพญาครุฑว่า ข้าเองก็ทราบอยู่แล้วว่าท่านจะไม่ยอมมอบอัญมณีสีเขียวให้แก่ข้ามันเป็นเรื่องยากแต่ถ้าท่านพญาครุฑขออัญมณีสีเขียวจากข้านั้นง่ายนิดเดียว เมื่อครบกำหนดเวลาสามวันศรีธนญชัยจึงได้กลับมาเข้าเฝ้าพระราชาธานอสอีกครั้ง ไหนล่ะอัญมณีที่ข้าให้เจ้าไปตามหา นี่ครับ
จริงเหรอตั้งแต่ซ้อมไหมเหรอ
แล้วหญิงคนรักของข้าอยู่ไหนขอรับ
เพราะว่าทำมาเอาใจบอสเลยโดยเฉพาะ
จริงเหรอ
เสียใจมาก
จะรอดูทั้งนั้นน่ะ
ใช่
เลยเหรอ
ฉันหมดรักเธอแล้ว ตอนที่เราแพ้ก็คือยังไงบอสก็ต้องนั่งเป็นกรรมการแน่นอน
ขอให้เธอโชคดีนะบ๊ายบาย
อกหักไหมนี่เรื่องอะไร
ไม่อกหักมันเป็นเรื่องที่แบบว่า เป็นเรื่องที่สังคมไทยแบบน่ายกย่องนับถือยังไงละนะเลยกัน เป็นเรื่องที่แบบว่าสังคมไทยแบบทุกคนต้องแบบคือเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟสำหรับคนไทยแน่ ว้าว
จบแล้ว โอเคนะครับ บอกเลย ฮาแน่นอน